พูดถึงงานวันนี้หน่อย
ก็อย่างแรกเลยก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับที่วันนี้ได้มางาน
ค่ะ
BLKGEM เปิดตัวครั้งแรกครับแล้วก็พอได้เข้าเอาจริงๆตั้งแต่ก้าวเข้ามาตอนลงจากรถตู้ก็รู้เลยว่างานอลังการมากจริง
งานนี้ใหญ่มากคือเต้ยกับเฟิร์สได้อยู่กันมาตั้งแต่แบบตัวเล็กๆเลยนะ
อา
ก็คือตั้งแต่เป็นเด็กคือเรียนที่นี่มาจนแบบวันนี้คุณเจด้าแบบสร้าง BLKGEM ขึ้นมาแล้วก็รู้สึกแบบยินดีมากๆแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้มา
ๆใช่เพราะว่าเราอยู่ตั้งแต่แบบ7-8 ขวบอะครับเห็นแบบตั้งแต่แบบเป็นแบบ ยังอันเก่าอะครับแล้วพอได้เห็นแบบ
ใช่
โหตอนนี้ครูเจด้าคือแบบ สุดยอดมากๆดีใจมากๆครับ
การปรับตัวอย่างที่บอกว่าเราเห็น กันมาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยค่ะณวันนี้การปรับตัวของพวกเรามันมากน้อยแค่ไหน
โอ้ยจริงๆเราเปลี่ยนไป เยอะมากเลยนะตั้งแต่อยู่ที่นี่มา ตอนในเด็กนี่เงียบๆเลยว่า
ฮะ
การปรับตัวของพวกเราไง
อ๋อจริงการปรับตัวหมายถึงว่าในเรื่องของแบบ
ในเรื่องของวงการเพลงของเราอย่างเงี้ย
อ๋อ ก็จริงๆก็อย่างที่พูดไปครับก็คือ Harlem Shake ก็คือ ทำให้เราแบบ
ไอตอนเด็กเฟิร์สเตอร์อยู่เนี่ยฮะแบบ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือกล้าพูดมากขึ้นครับ
ไม่กล้าคุยกับใคร พูดเยอะด้วยครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เพื่อนต้องเบรก
เหมือนเราออกจากเซตตรงนั้นแล้ว
ใช่ใช่
ใช่
แบบ
out of the box
ใช่สอนหลายๆอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องการพูดเรื่องความคิด
อืม
การเต้นการอะไรก็คือครูเจด้าคือสอนหมดเลย
คือ BLKGEM นี่มันเหมือนแบบว่าสอนทุกอย่างในชีวิตเลยนะ
เป็นอาชีพเนาะ
เป็นอาชีพ่ใช่
ใช
ค่ะแล้วอย่างงี้พอเขา สอนพวกขนาดนี้แล้วความยิ่งใหญ่ขนาดนี้ความพร้อมของพวกเราในฐานะศิลปินคือจะต้องขนาดไหนด้วย
โอ้โห
โอ้ อะไรครับผมเห็นคุณว่าโหไง
เอาทำตามบ้างก็ได้ครับ
พร้อมครับก็คือเฟิร์สเตอร์นี่พร้อมที่จะเป็นศิลปินที่จะแบบยิ่งใหญ่เหมือน BLKGEM
ใช่ครับสาธุครับผมใช่
เนาะแล้วเป้าหมายของพวกเราล่ะคะทั้งคู่เลยเป้าหมาย
ใช่
จริงๆคล้ายๆคุณเจด้านะของพวกเราจริงๆเราอยากที่จะแบบ worldwide อะอยากที่จะไป
เราอยากเติบ เอาง่ายๆคือเราอยากเติบโตพูดง่ายๆคือเราอยากให้คนรู้จักเรามากขึ้นแต่ถ้าเป็นไปได้ที่สุดก็คืออยากจะไประดับแบบสากลอะไรอย่างนี้มากกว่า
ค่ะ
แบบ100%
แบบ100%ใช่
เนาะพวกเราขนาดนี้ ใช้เวลาตั้งแต่เด็กเนาะณวันนี้เราทุ่มแบบว่าการทำงานให้กับวงการ T-Pop บ้านเราเนาะ
โอ้เราทุ่มการทำงานมากครับเพราะว่าในเรื่องเพลงเงี้ยคือเตอร์กับเฟิร์สก็แบบตั้งใจทำดนตรีทำเรื่องเนื้อเพลงให้มันออกมาดีที่สุด ให้ทุกคนเห็นว่าแบบเราแบบมีศักยภาพแล้วเพลงมันแบบน่าฟังยังไงนี่เลยเรื่องเนื้อคนนี้ professional มากครับ
คือพวกเราทำทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเราก็จะทำดนตรีทำอะไรอย่างเงี้ยมันได้เรียนเยอะมากครับที่อยู่ที่นี่มา
ใช่
สุดท้ายของเรา
ครับ
ฝากเฟิร์สเตอร์รางวัลที่หนึ่งหน่อยแซ่
ก็ ฝาก FIRZTER ด้วยนะครับผมสามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ก็หลักๆก็จะเป็น White Music ครับกับแกรมมี่นะครับ แล้วก็ฝากเพลงรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยออกไปกำลังมาเลย
กำลังมาเลยกำลังมาคนเล่นเยอะเลย
และที่สำคัญเลยนะครับเฟิร์สฝาก BLKGEM ด้วยนะครับผมเพราะว่าที่นี่คือทุกอย่างจริงๆครับ ถ้าคุณอยากมาแบบหาประสบการณ์หรือว่ามาเรียนรู้หรือว่าอยากหาว่าแนวทางตัวเองชอบอะไรเนี่ยที่นี่เฟิร์สว่าตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับ
คุณพูดดีตั้งแต่ผมอยู่กับคุณมาเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ